วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทราเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนากำลังคนด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพได้มาตรฐานตามความต้องการของตลาดแรงงานอีกทั้งสามารถประกอบอาชีพอิสระได้อย่างมีความสุขภายใต้คุณธรรมนำความรู้สู่หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงวิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรามุ่งจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ผู้เรียนมีความรู้และทักษะอาชีพจึงได้เปิดทำการสอนใน3หลักสูตรเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสของผู้เรียนที่หลากหลายวัยและเพิ่มทางเลือกให้ผู้เรียนที่มีความต้องการที่แตกต่างกันทั้งในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช หลักสูตรเทียบองค์ความรู้และประสบการณ์ ปวช และปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น และเพื่อเป็นการพัฒนาผู้เรียนด้านการฝึกอบรมวิชาชีพให้กับประชาชนทุกระดับและบริการชุมชนอย่างทั่วถึงโดยเสมอภาคอีกทั้งเพื่อเพิ่มโอกาสให้กับประชาชนที่มีความสนใจฝึกอบรมวิชาชีพวิทยาลัยจึงขยายบทบาทในการจัดกิจกรรมต่างๆในหลายๆด้านด้วยกันทั้งนี้ทางวิทยาลัยยังได้รับรางวัลดีเด่นในด้านต่างๆมาอย่างต่อเนื่องเพราะที่นี่มีการส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรู้ความสามารถอีกทั้งยังเพิ่มโอกาสทางการศึกษาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วน รวมไปถึงพัฒนาผู้เรียนให้มีความสามารถในการเรียนรู้ด้วยตนเองโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอีกด้วย วิทยาลัยสารพัดช่างฉะเชิงเทรามีเป้าหมายในการจัดบริการการศึกษาโดยเน้นการเรียนการสอนที่ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยและใช้วัสดุที่มีในชุมชนมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างอาชีพแก่ผู้เรียนเพื่อนำไปพัฒนาตนเองและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีคุณภาพมากขึ้นตามลำดับโดยมีปรัชญาการทำงานของสถาบันที่ใช้เป็นหลักการในการดำเนินงานบริหารตลอดจนการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังปรัชญาที่ว่าทักษะเยี่ยมเตรียมคุณธรรมล้ำเลิศปัญญาใช้เวลาสร้างงานอาชีพ เรียนอาชีวะดีเรียนฟรี 15 ปีระหว่างเรียนมีเงินใช้จบแล้วมีงานทำ